บอร์ด Interbot ใช้สำหรับเรียนรู้การเขียนโปรแกรมภาษา C ด้วย Arduino IDE Interbot Pro จะมีสเปคสูงกว่ารุ่น i จะใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ ATMEGA 2560 เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์แบบ 8 บิต จาก Microchip Technology หน่วยความจำแฟลช 256 KB ตัวต้านทานปรับค่าได้หรือ Volume ช่อง Input Analog 16 ช่อง สำหรับเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ได้สูงสุด 16 ตัว มีช่องเชื่อมต่อ SPI 1 ช่อง ช่องเชื่อมต่อ I2C 2 ช่อง ช่องเชื่อมต่อ Serial 2 ช่อง อัปโหลดโปรแกรมหรือสื่อสารข้อมูลอนุกรม ด้วยพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB to Type-C ปุ่ม Reset แรงดันไฟเข้า 7-15 โวลต์ มีวงจรป้องกันการต่อผิดขั้ว สวิตช์เปิดปิด จุดต่อมอเตอร์ DC ขับมอเตอร์ DC ได้ 4 ตัว จอแสดงผล OLED ขนาด 1.3 นิ้ว ลำโพง จุดเชื่อมต่อแบบ Pin Header 10 จุด